สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับหมวยเมอร์ Channel แล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะหมวยจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะคะ น้องคือ SSD Legend นั่นเองนะคะ 850 นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยว่าจะลื่นไหลหัวแตกขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ หมวยก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหมวยจะไปลองเล่นให้ดูนะคะ แต่ก่อนอื่นหมวยจะเอา FPS ที่มันวิ่งในเกมให้ทุกคนดูก่อนนะ ทุกคนเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวหมวยขออนุญาตเอา FPS ให้ทุกคนดูก่อนเนาะเดี๋ยวปรับเป็นสว่างนี้ไหมเอ่ย จะได้สว่างขึ้นนี่ ทุกคนดู FPS นะคะอยู่ตรงนี้เลยทุกคนเห็นไหม209 210 211 ซึ่ง FPS เยอะมากทุกคน ซึ่งถ้าเล่นในเกมนะคะ ไม่มีกระตุกอย่างแน่นอนนะคะ ทุกคนอันนี้เหมือนเมื่อการันตีเลยนะคะ ไม่กระตุกจริง ๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปลองดูในเกมได้เลยว่าจะยิงหัวแตกแบบลื่นไหลขนาดไหน FPS วิ่งขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันเลย นี่นะคะทุกคนหลังจากที่ใช้เจ้าตัว SSD Legend นะคะ 850 ตัวนี้บอกเลยว่า แต่ก่อนเล่นไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนแต่ก่อนก็คือกระตุกมากนะคะ แต่ว่าพอมาใช้ตัวนี้ก็คือแบบลื่นไหลมากอะทุกคนดูดิแบบว่า ลื่นจริงอะแบบไม่มีกระตุกไม่มีสะดุดไม่มีขาดตอนเลยนะคะ ทุกคน เอาละ งั้น เดี๋ยวไปยิงคนให้ดูดีกว่า เดี๋ยวคุณดูจะว่าแบบเอ้ยหมวยเมื่อยิงบอทหรือเปล่ายิงได้อะไรอย่างเงี้ยได้ทุกคนเดี๋ยวหมวยจะไปยิงในเกมให้ดูแล้วทุกคนก็ไปจับตาดูให้ดีๆนะคะ ว่าหมวยคนนี้จะยิงหัวได้เหมือนยิงบอทไหมนะคะ ทุกคนไปดูกันเลยจ้า ดูดิทุกคนหลังจากที่หมวยใช้เจ้าตัว SSD Legend ตัวนี้นะคะ ดูดิทุกคนคือแบบ ให้ทุกคนดูกันดูดิทุกคนคือไม่อยากจะพูดอะไรมากก็คือให้ทุกคนดูกันเอาเองนะคะ ว่ามันยังไงเนาะมันคือเปิดแดงขนาดนี้มันเป็นไปได้ยังไงแค่นั้นแหละ คือมันเป็นภาพจริงที่หมวยเล่นดูดิทุกคนคือหมวยเล่นอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่อยากจะพูดเลยแต่ก่อนว่าหมวยเล่นไม่ได้เลยนะดูดิทุกคน โอ้ยแค่นี้มันก็แบบต้องไปตามกันแล้วไหมนะคะเดี๋ยวหมวยจะทิ้งช่องทางนะคะ การดูดิทุกคนคือไม่อยากจะบอกอะไรนอกจากดูดิทุกคนดู ทุกคนดูนะคะ นี่เป็นยังไง คือดูดิ กลัวจนต้องแบบ นี่ดูดิ จะต้องแอบไอ้บอนี่หมวยเมื่อหรอ ดูดิ ค่ะ ก็ เป็นคลิปจริง ๆ ที่เล่นอยู่ตอนนี้นะคะ ทุกคนมันไม่ได้ยิงได้แค่กับบอท เป้ง นี่นะคะ ทุกคนเป็นยังไง หลังจากที่หมวยใช้นี่ดูดิทุกคนคือแบบสดๆเลยอะ่ะ มันแบบแดงๆอ่ะทุกคนดู หลังจากที่ใช้เจ้าตัว SSD Legend นะคะ 850 ตัวนี้ ค่ะทุกคนหมวยก็ยิงให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวหมวยจะให้ดู FPS ในตอนที่เล่นเสร็จแล้วนะคะนี่ทุกคนดู คือ FPS นางอ่ะจะไหลอยู่อย่างนี้ตลอดนะคะ ไม่มีตกไม่ต่ำกว่า 100 ลงมาแน่นอนค่ะทุกคน 100 140 130 ขึ้นไปตลอดนะคะ นี่เห็นไหม150 160 อะไรเงี้ย คือนางจะไหลอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะคะ FPS ไม่มีตกนะคะ กับเจ้าตัว SSD Legend 850 ตัวนี้นะคะทุกคน ใครที่อยากสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวมันจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คอมเมนต์ให้ทุกคนได้ไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมวยจะมาสรุปท้ายคลิปให้ฟังนะคะ กับเจ้าตัวนี้ว่าน้องมีอะไรดีกว่านี้อีกบ้างนะคะ ถ้ามีข้อเสียก็จะพูดให้ฟังนะคะ แต่หลังจากที่เล่นมาแล้วก็ไม่มีข้อเสียอะไรเลยนะคะ ทุกคนอะเดี๋ยวไปฟังท้ายคลิปกันเลยนะคะ
เอาละค่ะทุกคนเหมยก็จะมาสรุปท้ายคลิปให้ทุกคนฟังกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเหมยจะเอา packaging น้องเขาให้ดูก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงนะเขาออกแบบดีไซน์มาได้ค่อนข้างสวยเลยนะคะ เหมยชอบตรงที่แบบว่าน้องวิบวับวิบวับที่สุดแล้วค่ะ และส่วนข้างในของน้องเขานะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มีอยู่ 2 อันนะคะข้างในนะคะ เราก็จะมาดูต่อในส่วนของความเร็วนะคะ ความเร็วในการอ่านและก็เขียนสูงสุดจะอยู่ที่ 5,000 ถึง 4,200 เมกะไบต์นะคะ Heat Sink ช่วยระบายความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะทุกคน แล้วก็รองรับแพลตฟอร์มล่าสุดของ Intel และ AMD นะคะทำงานร่วมกับ PS5 เป็นพื้นที่เก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนต้องไปลองใช้กันดูได้เลยนะคะ เหมยขอแนะนำเลยตามซื้อได้ทุกช่องทางเลยเช่น Lazada Shopee Advice แล้วก็ JB นะคะ และคลิปนี้เหมยก็ขอลาทุกคนไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย